เซกานี่ยังไงครับเซกาเห็นหลายทีจะเซกาเซกายังไงครับเซกาครับผมนะเจอ SR ยิงไปเลยนะฮะโอเคเอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า ArmyCraft กันอีกแล้วครับผมนะเป็น Minecraft แนว Arma นะฮะก็เป็นเวอร์ชัน1.7.2 นะครับผมของฟรีรับทุก 15 นาทีฮะ ก็จะมีปืนพกนะครับ gunner กากาครับผมแล้วก็ Apple นะครับ Apple เงินอีก 500 บาทนะครับผมแล้วก็สมุด guidebook ฮะโอเคเปิดก่อนครับผมนี่ได้อะไรบ้างครับผมมีอะไรให้ทำมากมายค้ากัญชาค้าโคเคนนะครับได้เฮโรอีนนะจับเต่านะฮะจับกระเบนนะผมปล้นธนาคารนะค้าแอปเปิลนะซื้อปืน Rebel Outpost นะครับค้าหินลาวาผมแล้วก็ซื้อรถนะครับผมซื้อใบขับขี่ฮะและอีกและอื่นๆอีกมากมายนะโอเคลงหลุมไปครับผม ตอนนี้ก็เรามีของดีแล้วนะฮะคนขายอาหารครับผม100 บาทอ๋ออย่างนี้เนาะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับผมโอเค เซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถใส่ IP และเข้ามาได้เลยนะครับอ๋อมีทหารอยู่เนี่ย มันตัวอะไรวะเนี่ย มันตัวอะไรเนี่ยฮะมันตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยโหมันอยู่นี่เหรอเดี๋ยว วิ่งตามไปดูนะมันกลับหัวกันไปเนี่ย What the fuck oh shit man โอเคนะครับผมก็ เราจะเริ่มไปทางไหนดีครับผมนะฮะโอเคนี้ยิงกันได้แน่ๆครับผมนะฮะ Shop and Gunner อันนี้อะไรวะ ห้ามดัก safe ดัก jail นะครับผมนะฮะ Army Craft Server แนว Arma 3นะฮะแนวทหารโจรตำรวจหมอแท็กซี่นะครับห้ามยิงกัน ใน safe พบเจอแบนนะครับผมโอเค อันนี้ก็ไม่อยากตายว้าไปเลยครับผมนะฮะแล้วก็ PVP นะครับผมโอเค อันนี้ก็แลกเงินฮะนี่100 บาท แลกเงินคืนนะฮะ เอาแสนก่อน เอาล้านหนึ่งนะครับไปทำแสนก่อนครับ สักนี่200,000นะครับ แล้วก็ นำแสนเนี่ยไปแลกหลักหมื่นนะฮะ หมื่นสัก หมื่นสักหนึ่งชุดอะ โอเคหนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็ เอา10,000ไปแลกเป็นแบงค์5,000ฮะ นี่ แม่งเยอะเหลือเกินปะ เราไม่อยากแลกมาหมดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะโคตรๆของโคตรๆนะฮะ ก็เลยต้องเอามาแค่นี้ก่อนนะฮะทำรัวๆก็ได้นี่หว่าไอ้บ้า What the fuck What the fuck is this man โอเคครับมาสองนะฮะเอาเป็นนี่นะผมจะเอาเป็นนี่นะครับผมนี่64เลยฮะ เยี่ยมแล้วก็ต้องมาแลกกันนี้อีกอีบ้า อันนี้ก็แลกแบงค์พันนะฮะโคตรเยอะ เอามาสักสองกองดีป่ะวะ เอาสักสองกองนะฮะ นี่ผม สองกองฮะ เอาชิมึงได้แค่นี้เย็ดเก้ อ่ะนี่ฮะเอาได้แล้วได้แล้วเว้ย เยี่ยมนะฮะโอเคตอนนี้ก็พอแล้วครับผมเนี่ยต่อมาเป็นนี่ฮะ1,000มาแลกแบงค์ร้อยนะฮะ เดี๋ยวมันได้เยอะไปเว้ยโอเคนะฮะ เปลี่ยนนี่ก่อนเอาไปตะเฮ้ย ปัจจุบ จึบนะครับผมใส่ไป ใส่ไปวัยรุ่น เอาดิโอเคพอแล้วฮะมันมีเศษเกินมาด้วยนะฮะเศษเหลือเนี่ยโอ้เดี๋ยวเงินหล่นเงินหล่นเดี๋ยวเงินหล่น ตาคืนไปเนี่ยไม่รู้ช่างแม่ง ไม่ใช่เงินเราหาเองนะฮะ นี่แบงค์ร้อยมาแลกเป็นแบงค์500ครับผมคุณผู้ชม เอาเดี๋ยว แบงค์500แลกอีกฮะ เดี๋ยวเอาแบงค์ร้อยเนี่ยมาแลกเป็นแบงค์500อีกนะฮะ เดี๋ยวจริงๆเราควรจะมีแบงค์ร้อยไว้นะคุณผู้ชมครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะ เอาละตอนนี้ผมก็ได้ระเบิดมาแล้วนะครับผมสุดยอดฮะแม่งได้ระเบิดด้วยโคตรเฟี้ยวเลยนะครับโอเคก็ระเบิดเอาไปดิ บุ้มฮะบุ้ม เจ็บดิมึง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 เฮ้ย มาเดินบิดตูดอยู่ได้ <laughs> เอาละครับผมแล้วเราไปเริ่มเล่นตรงไหนดีวะต้อง warp ไปแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวเราก็ ใครยิงหมอโดนแบน เฟยอย่ายิงหมอนะโอเคไปแล้วฮะ มาแล้ว อันนี้ผม warp มาไหนไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนี่ก็คุก ในคุกวะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือทหารนะฮะ เดี๋ยวทหาร แล้วก็อันนี้เป็นตำรวจนะฮะเป็นคุณตำรวจนะฮะโอเค ตำรวจไปไหนดีฮะตำรวจเดี๋ยวเราต้องเดินไปตามทางมั้งโอเค เราก็เดินมาตามทางก่อนนะคุณผู้ชม ตามทางนี้ อีแอปเปิล โอ้ยของฟรีของฟรีมินิโลครับผมสุดยอดฮะแดกก่อนเลยนะครับ โอ้ เยบิส เย่ เอาไม่เห็นได้เลยไม่เห็นได้เนื้อหมูเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปหาเงินดีกว่าครับผมนะฮะซึ่งถามผมว่าไปตรงไหนผมก็ไม่รู้นะฮะ ตรงไหนว่า นำทางที หาเงินตรงไหนครับผมนำทางทีฮะ นำทางทีครับผมนำทางไปเลยฮะ ตอนนี้ เอาถ้าดีที่เหลวปะเนี่ยไม่เอานะเอา กลับมาแล้วฮะ <laughs> โอเคนำทางไปครับผมนะฮะให้เขานำทางไปนะฮะ ตำรวจนำทางเลยโอ้โหป้าจะยำทางเลยฮะโอเคตามคนนี้ไปฮะ ไปเลยฮะไปเลยครับผมไปเลยฮะ เราจะตามตำรวจของเราไปนะคนเล่นในเซิร์ฟเวอร์ก็ประมาณนี้นะฮะส่วนใหญ่เป็นตำรวจครึ่งเซิร์ฟแล้วนะฮะโอเคโจรไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะโจร ใครเป็นโจรนี่เหมือนเป็นกบฏเลยนะฮะโอเค วิ่งพยายามวิ่งมาเรื่อยๆครับผม เฮ้ยอันนี้อะไรวะ มันคือที่ไหนฮะ โอ้เดี๋ยวเราให้ใครนำมีหมอด้วยโอเคอะไร ตามก็ได้ตามก็ได้ตาม อะไรนั่น อ๋อตามหมอไปฮะตามหมอไปครับผมโอเคตามหมอไปฮะ ฮะ what เรียกทำไมฮะ โหจะมาฆ่ามาไอ้สงสัยเขาจะมาล้างแค้นเราฮะ เอ้ย เดี๋ยวมันมีการยิงกันเกิดขึ้นมาฮะ ตามคุณหมอไปนะครับผมโอเค let's do it ด้านหน้าผมก็มีอะไรไม่รู้เหมือนกันฮะ ตอนนี้ เราวิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้านะจ๊ะจุ๊บๆเฮ้ยเดี๋ยวไม่ตัดแม่งแล้วเนี่ย เดินตามหมอไปก่อนฮะคุณผู้ชมเย็ดเย็ดเก เย็ดเก เอาแล้วครับผมวันนี้เป็นโซนเลยวะ โซนATM นะฮะ เอ็มเฮ้ย มีปืนดีนี่ว่าของดีมือสุพรรณนะฮะ อันนี้ damage อยู่ที่160ครับนี่เอาดิ คนขายอาหารฮะ อ๋อเป็นเซฟครับนี่น่าจะเป็นเซฟนะฮะ ปั๊มน้ำมัน แล้วที่ไหนอีกครับผมตามคนนี้ไปก็ได้ฮะ ตามไปตามไป <laughs> โดนยิง โดนยิงโดนยิงโดนยิง <laughs> เราละหานะครับอันนี้ damage อยู่ที่50ครับผมเป็น Barrett นะฮะโอเค เดี๋ยวตาย <laughs> เป๊กตายเลยนะฮะโอเค ไปทางไหนต่อเนี่ยสงสัยต้องวิ่งขึ้นไปด้านบนนะฮะ ลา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 โอเคเฮ้ยไอ้นั้นมันบ้านเลยวะเนี่ย มันคือบ้านเลยวะ เฮ้ย นี่ก็คือบ้านเลยฮะมันคือป้อมเลยวะเนี่ย มันคือป้อมเลยวะ ป้อมเลยวะฮะ อ้าว เฮ้ยอะไรวะที่ไหนอ๋อสวนกัญชาครับผม กัญชาไอ้โคเคนเหรอ โคเคนบ้านเป็นหมอยเลยเนี่ย มันขึ้นมาเป็นหมอยเลยฮะตอนนี้ เป็นหมอยเลยนะฮะโอเค เก็บโคเคนโคเคนฮะ เก็บไปไว้รุ่นเก็บโคเคนโคเคนจ๋าพี่มาแล้ว น้องโคเคนจ๋า โอเคครับผมเก็บโคเคนเสร็จแล้วฮะ เอาแล้วเราจะพาให้คุณหมอเนี่ยนะฮะไปค้าโคเคนไป นะครับเดี๋ยวคุณหมอจะพาไปพี่ริวจะโดนรีดึงอ่ะ คือเลยวะ ดึงก็ได้นะ ดึงก็ได้นะง่ายดีนะครับผมโอเคฮะถ้าเกิดแอดมินดึงก็ช่างเขานะครับผมเมื่อกี้มันมีคน warp ไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม ผมอยู่นี่ฮะ <laughs> เดี๋ยวขอโทษ ผมขอโทษหมออ๋อ map มันใหญ่นะคุณผู้ชมก็เลยต้องดึงนะเพื่อความว่องไวในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปก่อนเนาะ เอาแล้วครับตอนนี้ก็ถึงแล้วหน้าที่ขายโคเคนของเราครับผม หนึ่งอันเนี่ยมีมูลค่าทั้งหมด300 บาทนะมันคุ้มตรงไหนวะเนี่ย มูลค่าโอเคนี่คุ้มไหมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยนะฮะโอเคไม่เป็นไรฮะ นี่ ยิงวัวครับผมยิงวัวฮะ โดนวัวแล้วเว้ยโอเคนะครับผมมาฮะไปสถานที่ต่อไปเลยดีกว่าครับผมเราจะไปไหนฮะ เอาเลยครับต่อไปเราจะไปธนาคารกันนะครับผมโอเคฮะนำไปเลยครับผมนะฮะคุณตำรวจแล้วก็คุณหมวดตำรวจทั้งหลายนะครับโอเควิ่งตามคุณกรัมไปด้วยนะครับคุณกรัมนะฮะเอ้ยเนี่ยโสโคเคนอ๋อนะครับผมมันตรงมาจากตรงนี้นิดเดียวเองนะฮะ ส่วนโคเคนของเรานะครับผมโอเค นะ กัญชานี่กัญชานี่ว่าเดี๋ยวขอโดเลยกัญชา ขอโดกัญชาก่อนจะได้ไปขายได้ นะฮะโอเค แม่พานี้นี่ดีไว้ตำรวจไม่จับนะปกตินี่ตำรวจแม่งฆ่าเลยนะเนี่ย นะถ้าเกิดตำรวจเจอคุณเนี่ยกำลังเปิดกล่องกัญชาอยู่หรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมหรือว่ามาเดินอยู่บริเวณนี้นะครับก็จะโดนจับไปนะครับผมนะฮะแล้วก็ไม่อาจจะโดนจับธรรมดานะคุณอาจจะโดนฆ่าด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็โดของไปเลยนะฮะโอเคไปธนาคารฮะ ธนาคารเบยเสพกัญชาได้ครับ ไม่เห็นได้เหรอเฮ้ยอันนี้เป็น bandage นะครับผมสามารถเพิ่มเลือดได้นะครับ ทีนี้เขาก็มี Barrett มาแล้วดีกว่าเนี่ยโชว์ให้ดูบ้างเอ้ยเป็นไงเฮ้ยไม่หรอ เอ้ยไม่ใช่ Barrett เนี่ยมันน่าจะเป็นปืนกลนะฮะ ไหนวะ ใครยิงเรา ใครยิงเราฮะใครยิง เฮ้ย ใครฮะใครฮะ เอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิ เอ๊ะ อย่านะอย่านะคุณทหารฮะคุณทหารอย่านะโอเคไปนี่ดีกว่าฮะธนาคารนะผมธนาคารเลยฮะ Go to the bank Go to bank ดิใช้เดินทำไมวะ ใช้เป็นแบงค์นะฮะ Go to bank เยี่ยมมาฟักก็ อย่าเข้ามาต่อ เอาละตามแม่มินไปครับผมนะฮะคุณมาร์คซากาเบอร์หรือเปล่าครับผมไม่ใช่นะมาร์คซักโอ้ยวิ่งอย่างไวเอ้ยนี่ไง ครับเดี๋ยวเจอละเจอละเจอละ เจอละ เจอละก่อนก่อนก่อน ไม่ได้จะยิงเขา ยิงลาแม่งยิงหมูด้วย ยิงหมูด้วยซ้ำ เอ้ยมาปล้นธนาคารตำรวจฆ่ามันได้คุณกรัม คิวกรัม คิวกรัมคิวกรัมโอเคมึงห้ามปล้นกูปล้นได้คนเดียวคิวกรัมมึงโดนแน่นอนโดนส่งของมาปล้นมาครับอ๋อนี่มีส่งของปล้นมาด้วยนะฮะคุณตำรวจเดี๋ยวหมอมึงเสือกอะไร หมอมึงบอกส่งของที่ปล้นมาไอ้หมอมึงเถื่อน หมอมึงเถื่อนไปแล้วหมอ ไปไหนหากรัมวะคิวกรัม ใครยิงเราฮะ ตำรวจนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็จะกินอาหารก่อนฮะ ไอ้กรัมอยู่ไหนวะกรัมยิงกรัมยิงกรัมยิงกรัม ไอ้โดของตีกูโดบ้าง Help me please โด run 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 it run it ช่วยด้วย help me please yeah เอาทองไปขายเลยพวกเรา มาฟังกัน yeah ปล้นมาปล้นเลยโดปล้นนะปล้นฮะผมปล้นฮะปล้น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 เฮ้ยวิ่งหนีครับผม run ฮะ run อีกเดี๋ยวผม ไม่ให้ออกไม่ให้ออกไม่ให้ออกวิ่ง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  run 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 เฮ้ยฮะผมวิ่งเข้ามานี่ฮะ แม่สวัสดีครับ กินแล้วแม่ ซื้อยังเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันมาปล้นธนาคารไง ไม่ทำเลยคุณมาปล้นธนาคารนี่ผมปล้นได้คนเดียวนะฮะผมไม่ปล้นได้คนเดียวนะครับจะเฮ้ยโอเคนะผมได้ทองมาแล้วฮะไปขายตรงไหนครับเนี่ย เอาทองไปขายตรงไหนครับ เอาทองไปขายตรงไหนครับผม รอผมรอแอดมินบอกกันฮะ ไปวิ่งตามแอดมินไปดีกว่าแต่วิ่งไปนู่นแล้วแหละ แต่เราคงวิ่งตามแอดมินไม่ทันนะฮะตามหมอไปดีกว่าผมหมอบอกหมอขายบ่อยนะฮะขายทองเนี่ย เดี๋ยวตำรวจเนี่ยแอดมินมันวิ่งอยู่พักหนึ่งเดี๋ยวแม่งบินไปแล้วคอยดูนะ แม่งวิ่งอยู่นิดนึงอ่ะเฮ้ยทีนี้เขาวิ่งนานเว้ย เขาวิ่งนาน จะ เอาแล้วรับซื้อทองครับผมนะราคาโอ้ย30,000เลยฮะ สบายแล้วทีนี้โอ้ยได้มาเฉียดแสนได้เป็นแสนแล้วล่ะนะครับผม โอเคไปไหนต่อดีครับผมแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีจุดบอกครับผมว่าตรงนี้สามารถทำอะไรได้บ้างสามารถขายนู่นนี่นั่นได้นะครับผมก็จะมีทำนองนี้นะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้เจ๋งใช้ได้นะถือว่าระบบนี้ทำมาโอเคเลยนะครับผมไปเฮโรอีนฮะ ไปติดยากันนะครับผมโอเคไปเลยฮะ เอาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ฐาน Rebel Outpost นะครับผมนะฮะแหล่ง ค้าของเถื่อนนะครับผมโอเคฮะด้านในมีอะไรบ้างครับผมมีรถด้วย เนี่ยต้องมีจะขึ้นด้วยผมทำอะไรให้ดูนะฮะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวจะเหินโชว์นะครับผมดูนี่ฮะ โดนี่ ได้เวลาเหินได้เวลาเหินโอ้เหินฟ้ามึงจะยืนบังดิไอ้บ้า แต่เป็นไงเหินเท่ป่ะล่ะ เราขับรถไวกว่านะคุณผู้ชมครับผมนะสุดยอดฮะขึ้นได้ปะวะขึ้นได้อยู่เว้ยขึ้นได้อยู่เว้ยเดี๋ยว เอารถผมโอ้ my goodness ผมเป็นไงปะ อะไรมากมายอะไรมากมายเดี๋ยว วัดปะล่ะวัดปะล่ะเอาดิวัดปะล่ะลองมาวัดกันนะ นะครับมาวัดกันดีกว่าครับมาวัดกันดีกว่าครับผม <laughs> โอ้ยของแทบพังเลยนะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นอะไรวะขายชุดเลเบลชั้น2นะฮะ โอ้ย40,000 บาทนะผม BSS Vitores นะครับ Vitores เลยนะเลส4เลยนะครับ AK 47นะครับผม นะฮะแล้วก็อันนี้ราคา 6,000 บาทนะครับอันนี้ AK 200ครับผมนะฮะ Tom Post นะครับ M 200นะฮะ M 2000 นั่นเองนะครับ M 200เดี๋ยวมัน JTAC ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้แม่งอย่างกับอันนี้คนขายชุดเลเบลฮะนี่เป็นชุดโจรนะครับผมโจร ให้โจร เพื่อนโจรเพื่อนไปไหนมา จอนเฮ้ยจอนเพื่อนจอนเพื่อนไปไหนมาโอเคเอามาชุดหนึ่งฮะเราจะซื้อชุดมาเก็บไว้นะครับผมคุณผู้ชม นี่ครับ รองเท้านี่ ใช้แบงค์พันนี่อ่ะ โอเคนะผมได้ชุดแล้วฮะเลเวลของเรานี่เองนะฮะ นี่ เดี๋ยวใส่ผิด เป็นโจร I am bandit เอาทำไมเป็นอย่างนี้ I am bandit yeah เอาผมนี่ damage อยู่ที่50ครับผมอันนี้160ทำไมมันยิงไม่ตายวะช่างแม่งชุดนี้ไม่เฟี้ยวเลยฮะแม่งใส่เลยแม่ง bug กันหมดเลยครับผมใส่ชุดนี้ดีกว่าครับผมนะฮะใช้ได้ใช้ได้โอเคกินอาหารนะผม ไม่ปะ มันรังแกผมก่อนอีหยังวะ อีหยังวะหยังวะ อย่า อันนี้ด้านบนนี้คืออะไรครับผมเป็นเสาส่งสัญญาณนะครับผมสุดหล่อนะฮะ ส่งสัญญาณว่าคนหล่อมาแล้วนะครับผมอุ้ยตกเบยนะฮะเป็นไงบางอาจมาตีค่ายิงแม่งซะเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาสิเอาปิดไม่ได้เหรอเนี่ย ต้องบอกคุยเลยว่าเลยประชาชนอย่ามาเลเวลดิ อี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 เลยนะฮะโอเคตีกูแล้วตีกลับศึกยิงกู แลบลิ้นเลยไหม โอเคไปถามต่อไปดีกว่าเอาเลยเว้ยตอนนี้ก็มาเหมืองอันนี้คือเหมืองเลยนะ เหมืองเพชรนะครับผมโอเคฮะ ลงเลยดีกว่าเหมืองเพชร ลงแบบไม่เจ็บด้วยนะครับโอเคเฮ้ย ขุดเพชรแป๊บนึงอุ้ยได้เพชรว่าแลกเพชรมาคุณผู้ชมฮะ สุดยอด อันนี้น่าจะเป็นเหมืองธรรมดานะอันนี้คนรับซื้อเพชรแน่ๆนี่ไงฮะรับซื้อเพชรอันละ500นะฮะ สามารถซื้อกันได้เอ้ยสามารถนำเพชรมาขายกันได้นะครับผมโอเคฮะ เซิร์ฟเวอร์แบบ plugin นี่มันดีอย่างหนึ่งครับผมนะฮะระบบมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายครับผมแล้วก็ไม่ต้องโหลดให้หนักคอมด้วยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอาง่ายมันเข้าง่ายสะดวกกว่านั่นแหละนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ข้อเสียมันก็มีครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ plugin แนวนี้นะครับก็คือมันจะไม่ค่อยมีอะไรที่หลากหลายนะครับเท่ากับเซิร์ฟเวอร์ mod นะฮะแต่ว่ามันถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับของเซิร์ฟ plugin แบบนี้นะครับแต่เซิร์ฟเวอร์นี้ผมยอมรับนะว่าระบบเนี่ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคนที่อยากจะเล่น ที่แบบว่าเซิร์ฟเวอร์พอใช้ได้เล่นง่ายๆนะครับสบายๆครับเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีผมผู้หญิงก็เล่นได้นะฮะเดี๋ยว แม่ก็เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะโอเคนะครับ <coughs> ก็นำมาคงมาขายกันได้เว้ยนะฮะ มาขายต่อเดี๋ยวไว้ชึบ อาปราจะฮึบฮึบเอ้ยเมื่อกี้เหมือนคนโดส เฮีย damage SR นี่มันโอ้ปืนริวริวกับซุยหรือเปล่าน่าจะใช่เด้อนี่ นี่ นี่ นี่โอ้โอ้เดี๋ยวระเบิดอย่างวะ ระเบิดอีอย่างนี่ วันนี้ครับคุณ กวา กลัวใช่ปะกวากวา กว่าโอเคครับขายเพชรเสร็จแล้วผมไปไหนต่อดีวะเนี่ยผมต้องคิดก่อนนะฮะ เอาแล้วเรามาต่อตรงนี้เลยนะครับผมนี่คือจุดคนรับซื้อปลากระเบนเฮ้ยปลากระเบนนะครับผม เอาเดี๋ยวใครยิงเราฮะอันนี้คือ ปลากระเบนเหรอนี่เป็นปลาดีโมอีเบอร์ลงเรือน้อยลอยบนเอา ลงเรือน้อยลอยบนเอาดูว่า ดำน้ำไปจับไปเก็บครับผมดำน้ำไปเก็บเหรอฮะ ปลากระเบนนี่คือมันเก็บได้เลยเหรอ โอ้ my goodness โอเคเดี๋ยวเราก็จะ ปลากระเบน ทำอาชีพนี้ ก็เสี่ยงอยู่อย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากมันผิดกฎหมายด้วยนะผมอาจจะโดนยิงได้นะครับแล้วก็ เป็นสถานที่เนี่ยคนจะมาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ เวลาเราดำน้ำเนี่ยกว่าเราถึงด้านบนนะฮะแล้วก็เกือบตายเลยนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเรามียานี่อยู่นะครับวิธีการขึ้นไม่ไวก็อย่างนี้ครับ ไง คุณผู้ชมก็อาจจะหูแตกทีนึงเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับผมนะฮะเก็บต่อมีอีกวะ มีอีกปะ มีอีกไหมเนาะโอเคแล้วก็ต้องเปิดอย่างนี้ดูฮะ ผมเดาว่าไม่น่าจะมีแล้วนะฮะโอเคก็ขึ้นด้านบนครับ แบบนี้นะฮะวิธีจะเข้าฝั่งง่ายๆก็ ผมแม่งลอยไม่ได้วะช่างแม่งว่ายน้ำอีกก็ได้ เดี๋ยว โอเคนะครับเป็นการแบบว่ากลับแบบชั้นยอดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวนี้อาจจะเฮ้ยอาจจะเฮ้ยอาจจะเฮ้ยลอยได้ไงดีเดที่8ลอยได้ โอ้ my goodness นะครับขายกันนะผมอันตัวหนึ่งนี่ 3,000 นะฮะกู 12,000 แล้วโซเบอร์นี่ถามว่าหาเงินยากไหมผมไม่ยากเลยนะแค่คุณผู้ชมรู้แหล่งหาเงินนะครับผมแล้วก็ รู้แหล่งขายนะแค่นั้นเองครับผมนะฮะ มาปล้นธนาคารเดี๋ยว คลาโดสนี่มันวอนใช่ไหมคุณวอนนะครับผมนะฮะก็ สามารถไปขอดูพิกัดแอดมินได้ครับผมในเพจเลยนะฮะเดี๋ยวแอดมินก็จะบอกมั้งนะโอเคเดี๋ยวไม่ก็เดินฟาร์มมามั่วๆแล้วกันนะฮะ สถานที่เราไปไหนดีวะหรือว่าหมดแล้วไม่รู้นะครับต้องดูฮะ เอาแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่เขตค้าไม้เถื่อนนะผมนะไม้พยุงครับผมนะเวลาคุณแบบว่าป่วยไม่ใช่ป่วยแต่ขาหงขาหักอะไรเงี้ยก็จะได้ไม้พยุงมาแล้วทุยน้ำไม้พยุงไอ้สัส เฮ้ยตายไปเจ้าจอสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโยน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  ฟันโลบ้าควายธนูเป็ดปะโลโอดิวโดโอมังกร ขอแอปเปิลคืน31ลูกครับผมนะฮะลากผมด้วยครับผมนะฮะอยากตายเลยครับ คุณอยากมาโดนยิงเหรอฮะตอนนี้ในร่างกายเราเนี่ยมีสิ่งผิด กฎหมายก็ถือว่าเยอะเลยนะครับผมโอเคฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่ดีเกินไปหรือนู่นนี่นั่นนะฮะโอเคอุ๊ยชิบหายแล้วเปิด ตุ้มมันย่วงยุกใหญ่นะครับย่องใหญ่คืออะไรวะเป็นกองเป็นกองเป็นกล้องนะฮะโอเคเป็นก้อนเป็นกองดิไม่ใช่เป็นกองเป็นกล้องนะฮะ เอาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะไปขายนี่กันนะครับผม อะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็น NPC ขายแล้วไอ้รับซื้ออยู่ครับแถวนี้แหละ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวก่อน อันนี้ไปไหนวะเนี่ย อันนี้คือที่ไหนครับผมอ๋อ อันนี้ที่เก็บแอปเปิลนะครับหรือเก็บอะไรวะ หรือมีคนเก็บไปแล้วเนี่ย ฝ่ายนี้ไม่มีคนเก็บไปแล้วนะฮะคือข้างหลังวะ ขายคนนี้ก็ได้ รับซื้อแอปเปิลเอาแอปเปิลนะครับไม่ใช่แอปเปิลธรรมดานะผมต้องเป็นแอปเปิลที่รับเก็บเท่านั้นนะฮะซึ่ง มันก็มีคนเก็บไปแล้วด้วยนะครับผมโอเคฮะ ลาก่อนหมาน้อย แย่ไม่ใช่หมาน้อยนะหมาน้อยหมาน้อยพูดผิดนะผม คนรู้ก็เช่นกันฮะ ถึงวะ เอ้ย เอ้ย โอ้ถึงปะ แล้วเนี่ยถึงปะ ถึงเลยนะฮะ ถึงเลยนะฮะ ไม่โดนปะ ให้ตายไปเจ้าจอชไม่โดนได้อย่างไรครับ เอาเลยครับตอนนี้นี่ก็มาอยู่ที่เขตค้าลาวานะครับผมค้าหินอะไรนะหินบีเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ก็หินบีทุก part นะครับรับซื้อหินลาวาผมถูกแล้วนะครับผมโอเคฮะก็ มาดูเลยฮะไอ้หินลาวานะครับผมโอเค เดี๋ยวก่อนกูแต๋วแตกเลยคุณแม่โอเค เอาจะเฮ้ยยังไม่ทันโดด ไม่ทันโดด เอามาจะเฮ้ยได้เก็บหินลาวาได้แล้วครับผมโอเคฮะเฟิร์ฟนะจริงๆนี่ผมจะทำ challenge นะครับผมจะโดดให้ดูครับว่าผมนี่โดดเก่งขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูครับผมว่าผมนี่จะโดดโหดขนาดไหนดูนี่ครับ เป็นไงไม่มีหยุดอ้าวเพิ่งลงลาวาเอาใหม่ โดดแบบไม่มีหยุดเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโหผิดเอาเลยครับมาใหม่กันเลยเฮ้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 ยเอาลงลาวาเฉยเบย ลอยแล้วฮะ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 ลอยแล้วเว้ยลอยจนออกเซิร์ฟเลยปะเนี่ย จนได้ผมลอยได้จมน้ำเหมือนเดิมแล้วฮะโอเคฉันน้ำบ้าเลยนี่มันลาวาชัดๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็ จะเอาเนื้อใครปาระเบิด ทำไม เฮ้ย โอ้ what the fuck what the fuck dude เอาละเอาละเอาละไม่แน่มากครับผมไม่แน่ครับไม่แน่นะครับคุณเซก้าครับคุณเซก้าครับผมนะฮะ คุณยังไงของคุณนะครับคุณยังไงฮะเอาว่าเซก้านี่มันชอบแบบ ต้องเจอต้องโดนดีฮะ เซก้านี่ยังไงครับเซก้าเห็นหลายทีจะเซก้าเซก้ายังไงครับเซก้าครับผมนะเจอ SR ยิงไปเลยนะฮะโอเคนะครับโหด <laughs> เบอร์อาจมายิงเราได้ยังไงวะเฮ้ยโอเคไปไหนต่อดีฮะ คุณเฟยเอายังไงคุณเฟยคุณเฟยเอาด้วยไหมครับคุณเฟยฮะคุณเฟยครับผม คุณเฟยฮะ เป็นแก อย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้อง นะฮะดูมันปาระเบิดปาระเบิดดูปาระเบิด ทำอะไรเราไม่ได้หรอกบอกตรงๆก่อนเราไม่แตกก่อนนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปนี่กันนะครับผมไปวัยรุ่น อ้าวใครมันเปิดศึกฮะไอ้นี่ใช่ มาไอ้พวกตำรวจมาตอนนี้ขอยิงเลย เดี๋ยวเราจะโดนข้อหาลอยแล้วเราก็จะหลุดออกจากเซิร์ฟนะครับผมผู้ชม เดี๋ยววะ ไม่โดนวะ มันรู้ไม่พอฮะคุณผู้ชมครับผมมันรู้ไม่พอฮะ เอาเดี๋ยวเอาล่ะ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 ฮะเอาเปล่าเอาเปล่าจะไปเปล่าไปเปล่า ไปเปล่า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  ไปเปล่าโอ้อะไรเนี่ยโคตรกากขี้ลุมมากเลยพวกนี้โคตรกากเลยลุมยังตายเลยอันเนี้ยเอาด้วยเอาด้วย เอาด้วย ไอ้ตำรวจชอบลุม ได้ผมหลบได้ฮะหลบได้เราเป็นโจรล็อกหลบครับผม คุณคิดว่าคุณจะหนีผมได้ครับคุณเซก้าครับผม ยิงหัวแม่ง เอาชุดเกราะแตกเลยเนี่ย โอ้ my goodness แม่ ของเอาแต่นี่ไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ย โอเคครับเอาแล้วครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมนะฮะก็ลืมมาดูตรงนี้มีทั้งหมด3ยศด้วยกันนะครับผมนะฮะขายปืนถูกกฎหมายครับผมตรงนี้เลยนะฮะก็ราคาจะแพงหน่อยหนึ่งนะฮะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ